เตี้ยเป็นอย่างเครื่องตามมันอ่ะ
เตี้ย มันบ่เหมือนลาบก่อนที่มันได้ใส่เครื่องเทศนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ วันนี้มีเตี้ยเป็นอย่างแล้วอะไร
ตัวอีอ่ะโกนเลยก็เป็นว่ากินได้เลยนี่
อืมครับ
โอ้มะเขือตกเลย
อืมมาจิ้มให้ท่านผู้ชมดูเอ้า โอ้ ไป
มะเขือวินานตกเลย
เอา สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมช่องขี้โม้เมืองเหนือทุกคนทุกท่านนะครับ ป้าวันนี้ มาแหมแล้วครับมาหาพี่หนาน เพราะแมลงนี้หมูจะกินอย่างไม่ได้ซื้ออย่างแม้สักอย่าง จะมาแอวหาพี่หนานเนี่ย จะมาดูว่าพี่หนานแกงอย่างคือกินห้องวันนี้ ไปครับไปดูกันครับท่านผู้ชม วันนี้พี่หนานมีตั้งแต่คนเนอะ อัน นี่ไหนเนี่ย ได้ยินเสียงซับอย่างฮุกก๊กก๊กก๊กครับ จะต้องไปดูครับท่านผู้ชม ไปดูก่อน พี่นัท เนี่ยกินนะแมลงเนี่ย
พี่แหนนไม่กินยอมนี่แหละ
ยำอย่างกินมั้
กินไม่ยอม
ไอ้ยัง ยำอย่างมันเนี่ย วันนี้เขาไม่ได้ซื้ออย่างแม่สักอย่างไปไหนมันเนี่ยโอ้อยากเข้ากับอยากแรงเนี่ย
วันนี้คิงขาดใจละโอ้อันนี้
ไอ้ยัง ไอ้ยังเนี่ย
ผักกาดดอง
ผักกาดดองโอ้อันนี้มันผักกาดเกมใช่ไง
มันก็ผีตัวเดียวกันนะครับ
ฮะ
มันก็ผีตัวเดียวกันนะครับผักกาดดองผักกาดเกม
อ๋อเนี่ย เลยเอาไหมอย่างกันเนี่ย
ยอมแน่ฮะ
มันยำมันจะลอมแบบพี่นัน
ขอโทษที่พอนี่ มา
ฮะ
นี่พอเครื่องปรุงมัน
ไหน
นี่มันเครื่องปรุงอย่างแหลมนั่นหรอ
เอาไหนฮะ
เครื่องปรุงอย่างแหลมนั่นหรอ
ได้ป่ะ แล้วมันจะลอมอีกแล้วป่ะ
ปะทอ กินแค่ลองกัน
ไหนไหนพี่นันแล้วลองพอมีอย่างของเครื่องปรุงมันอ่ะ
เครื่องปรุงมันก็มีนี่
ไหน
มีจะขอยนี่พี่แหนนซอยนี่ละ
อ่า
ผักป้อมได้ซอยด้วยหอมแดง
อืม
แล้วก็มี มะเขือ อันนี้เครื่องตำข่าพริก ยะ
เตี้ย
นี่ผักดองเหียแก
อืม
นะ
นี่มันจะลำอย่างแหลบดิ
กินแค่พอเตอ
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวพี่แหนนจะไปคั่วพริกก่อนนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปไหนเขาแรงนี่เขาตื่นไม่ได้ซื้อจีนซื้ออย่างมาละฝากต้องว่าแหมสักข่าวได้ไปไหนเนอะแรงนี่แน่
แรงนี่กินอย่างแหมกะ
ลูกบ้านเนี่ย แรงนี้กินอย่างเขากะ
แรงนี่กินอย่างสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเอ้าพี่แหนนขอแนะนำเมนูเนอะแรงนี้กินอย่างแรงนี้พี่แหนนจะ ยำผักกาดดองนะครับเนอะผักกาดดอง ยำแบบเมืองๆเนี่ยครับ ตั้งรสชาตินี่อีเด้อเนอะพี่แหนนขอบอกเนอะ ไปผ่อปี้หนานทำ ก่อนจะไปผ่อปี้หนานขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือของเฮาตวยนะครับเน่อ แล้วก็แหมสองแพลตฟอร์มนะครับ มีไอ้เพจเฟซบุ๊กขี้โม้เมืองเหนือ แล้วก็ติ๊กต็อกนะครับเน่อ ก็จ้วยไปสนับสนุนของช่องหื้อปี้หนานเขาตวยนะครับ ปี้หนานกับทีมงานก็ตั้งใจ๋ทำกั๋นมาเดี๋ยวนี้นะ ก็ขอจ้วยกั๋นสนับสนุนตวยนะครับเน่อ นะครับ ไปผ่อปี้หนานจะทำหื้อดูครับ ไป เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ปี้หนานก็ซอยผักดอง ซอยผักเครื่องเคียงมัน อันนี้ก็บะเขือเนี่ยซอยเรียบร้อยละ เดี๋ยวนี้นะ นี่ก็เดี๋ยวปี้หนานจะเอาพริก เอาข่า ซอยข่า ซอยหยัง จะเอาไปคั่ว
ปี้หนาน เอาผักกาดแก้วนี่ก็ต้องซอยขวบใหญ่ๆ โคกๆ อย่างเงี้ย
เอี้ยกะ มันจะขวบ ฮะ ขวบแล้วควัก
ฮะ
ควัก
อันเนี้ย เอาอี้เลยกะ
เออ เอี้ยกะ
อ๋อ
มันจะมีก้างหน่อย
โอเค
มันได้ใช้ก้างหน่อย
แม่นๆๆ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยไป
ไป ไปลุย เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ปี้หนานมาคั่วพริกมันนะครับ พริกกับข่าหอมขาวนะครับ
ตี้ไหนปี้หนาน เครื่องตำมันน่ะ
เอี้ย มันบ่เหมือนลาบก่อนตี้มันได้ใส่เครื่องเทศนะ
อ๋อ
เอาละเนอะ ปี้หนานคั่วนี่สุกแล้ว ปี้หนานจะเอาใส่ครกแล้วเนอะ เดี๋ยวนี้นะ โอ้โห หม้อแข็งนี่มันฮ้อนเฮ้ย
ปี้หนานบ่ปิดแก๊สมันก็ฮ้อนไงปี้หนาน
นั่นเนอะ อย่างละ เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวปี้หนานจะเอาน้ำเข้าใส่หม้อเลย ปี้หนานจะลวกทำน้ำยำไปเลยแก ง่ายๆ โดด น้ำยำนี่ปี้หนานบ่เอาน้ำผักนะครับเนอะ ถ้าเอาน้ำผักนี่มันส้ม ปี้หนานเคี้ยวได้ ปี้หนานเคี้ยว น้ำยำก็จะมีนะครับ เดี๋ยวปี้หนานจะปรุงนะครับเนาะ
มีพ่อปี้หนานมาแนะนำเลย เอามาเพ่ มาใกล้ๆ เพ่ ท่านผู้ชมก็จะได้ดูตัว
นี่แค่ได้
ปลาร้าเนาะ
ปลาร้าเนี่ย
เอาปลาร้าพร้อมตั๋วเลย ใส่เยอะก่อ
เยอะ
1 ทัพพี
1 ทัพปาก 1 ทัพพี 1 ทัพปาก แล้วก็กะปินิดหน่อยนะครับ
นี่คือน้ำยำ
นี่คือน้ำยำมัน ละปี้หนานเตียวนี่ แล้วปี้หนานก็จะอัน ถ้ามันเดือดแล้วก็ปี้หนานก็จะยำแล้วกะ
อ๋อ แต่ว่าน้ำยำมีแค่นี้เนาะ
เออ เดี๋ยว
โอเคครับท่านผู้ชม
ถ้าจะหื้อลำมันหน่อยนะ เอานี่เข้าใส่เลย
ใส่หยัง
นี่ รสดี
ฮะ
นี่ผงปรุงรส
ผงชูรส
ใส่ไปเลยนะ น้ำยำเนี่ย อันนี้สูตรประยุกต์เนาะ ประยุกต์แบบน้อย ถ้าเป็นแต่ก่อนแต๊มันเปิ้นใส่
แล้วน้ำมาใส่กะ ผงนัว
เนี่ย
ผงนัวบ่ใส่ละ
ก็แน่สูตรประยุกต์เนี่ย
อ๋อ ใส่ผงนัวกับผงชูรสเข้าไปตวย
นี่
อย่างละ 1 ช้อนชานะครับท่านผู้ชม
อันผงชูรสนี่มันตึงมีตั้งแต่สมัยเดิมสมัยด้านนั้นแล้วเนาะ อันผงนัวนี่มันได้มันแม่มันดู
เขาว่าไปเลยปี้หนาน ผงนัวกับผงชูรสพวกอันเดียวกันนะกะ
กะ
เออ ว่าไปเลยมาปี้หนาน
โอ้ กินเลย แล้วเนอะ น้ำเดือดละ เดี๋ยวปี้หนานจะยำแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวไปดูปี้หนานยำนะครับท่านผู้ชมครับ รอติดตามตอนที่ปี้หนานยำให้เราดูนะครับ
ตำเรียบร้อยละ พริก แม่จะยำเลยเนาะ
ได้เวลาละ ข้าว ได้เวลาละ ได้เวลาละ
ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ปี้หนานก็ได้เตรียมเครื่องมาหมดแล้วนะ ผักดอง ไอ้มะเขือ จะไคร้ หอมแดง ผักป้อม นะ ปี้หนานจะยำแล้วเนี่ย นี่ ใส่เข้าไป นี่พริกมัน ปี้หนานจะเอาน้ำต้มเนี่ยล้างครกให้หน่อย มันเท่ ถ้ามันเข้ากับแฮนะ
กับแฮยังปี้หนาน
กับแฮคนมาเก่านะกะ
เปิ้นว่าหยัง
น้ำล้างครก
น้ำล้างครกเนาะ
เนี่ยนี่ โถ่ เอาผักกาดดองลงไป เอาจะไคร้ลงไป หอมแดงลงไป ผักป้อมลงไป <laughs> โอ้ย ตกใจ กล้องบ่เห็นเนาะ เขือข่อยลงไป มะเขือข่อยนี่ก็อยากกินน้ำพริกน้อยมะเขือเนาะเฮ้ย ช่วงวันจอดเทวันเนาะ
เอาจีนมาเถอะปี้หนาน เฮานี่มักกะจีนแหละ
เออ จีนมาปิ้งกับกะ
ฮะ
เชื่อจีนมาปิ้งกับกะ นี่เขามากิน
ถ้าอันก็ให้อย่าล้ำ
เออ ปี้หนานจะอันตำน้ำพริก เปิ้นฮ้องน้ำพริกน้องอ่องนี่แน่
อ๋อ เดี๋ยวนี้เตี้ยไปเนี่ย แล้วเลย
ตัวอีอะ โกนแล้วก็เปลี่ยนว่ากินได้เลยนี่
นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ ยำผักกาดดองแบบเมืองๆ สูตรปี้หนานเดชนะครับ
นี่ เรียบร้อยนี่ จิ้มเอาเต๊อะ เจื้อนะ ถ้ามันบ่ลำนี่ปะเตะเต๊อะ นี่ โอ้ เมื่อกี้มาหื้อ มือเขาหย่ำเลย เอ้า ยื่นมือมา จิ้มให้อาย
ได้เลยใช่ไหม ตักขึ้นมาเลยพี่นะ ตักขึ้นมาให้หน่อยแก เอา กำในขั้นลำไปมาก่อน น่ากินลำไป ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ขออนุญาตใช้มือนะครับ เมนูนี้ก็ต้องได้ใช้มือมาครับ นะครับ ขออนุญาตนะครับ ลำลำโม แต่ผมต้องจิ้มนะครับ เพราะว่าผมกินแค่จีนนะ
ฟังเสียงมันนะ ฟังเสียงมันนะ
พี่หนาน
ฮะ
ลำเหมือนได้
ปะโถ
ฮะ
นี่ อย่างอี้อะ อย่างอี้จะคือ นี่ เอามะเขือปล่อยตัว
เอาเนี่ย
โอ้ย โอ้ มะเขือตกมา
มา นี่มือท่านผู้ชมดู เอา โอ้โห
มะเขือวิหนานตกไป
จับแล้วพี่หนานเนาะ แต่ลำเหมือนได้
ส้มมันนักนะ ใส่เข้าไป
ก็แท้เลย
เออ โอ้ ก็เข้ามา ขอกำเด้อ
ไหน
ลำแต๊ๆ ปี้หนานขอบอกนะครับเนอะ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักนะครับเนอะ คนบ่มักหื้อเปิ้นมากิ๋น เปิ้นก็ตึงว่าบ่ลำนะครับ อันสำหรับคลิปนี้ปี้หนานก็ขอจบไว้ตี้ก่อนนะครับเนาะ จั่งใดปี้หนานขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือของเฮานะครับ แล้วก็แหมสองแพลตฟอร์มนะครับเนอะ มีเพจเฟซบุ๊กกับช่องติ๊กต็อกนะครับ ขอพี่น้องมาดูแล้วก็ขอช่วยกันนะครับ เข้ามากดไลก์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับเนาะ อันตั๋วนี้ไอ้ตั๋วสำคัญเลย เปิ้นเริ่มเดี๋ยวนี้นะ ไอ้กดซับสไครบ์เนี่ย ไอ้ติดตามหื้อปี้หนานกำนะครับ บ่าเดี่ยวนี้ แล้วก็อันปี้หนานขอฝากคลิปเก่าด้วยนะครับเนอะ มีเลิฟเตอร์นะครับ ของกิ๋นคนเมืองของเฮา ปี้หนานขอตึงน้องทีมงานทำลงไปว่าหั้นจัดหนักนะครับเนอะ จั่งใดคลิปนี้ปี้หนานก็ขอลาไปก่อนนะครับเนอะ สวัสดีครับ แล้วปะกั๋นคลิปใหม่ครับผม